สวัสดีครับ พบกับผมก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามหนึ่งที่ถามว่าทำไมไม่เห็นซื้อบอนสีใหม่ๆเข้าสวนเลยโอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าตามผมมาตั้งแต่ต้นเนี่ยสังเกตว่าผมจะซื้อบอนสีใหม่เข้าสวนแล้วก็รีวิวตลอดซื้อมาตลอดเลย ช่วงราคาถูกก็ซื้อได้ถูกช่วงราคาแพงก็ซื้อได้แพงก็ซื้อมาตลอดนะครับ จริงๆแล้วอยากได้บอนสีเยอะมากๆเลย แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยชะลอการซื้อออกไปก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมติดดอยบอนสีเยอะมากพูดง่ายลงทุนไปเยอะมาก เงินก็เลยไปจมไปติดดอยอยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวทยอยขายบอนสีออกไปเรื่อยๆ พอได้เงินมาสักก้อนหนึ่งก็เดี๋ยวจะซื้อบอนสีใหม่เข้าสวนอยู่ ตอนนี้คือชะลออยู่นะฮะชะลอความต้องการออกไปก่อนสักหน่อยนึงไม่ใช่ไม่อยากได้นะ อยากได้มากๆเลยบอนสีนะ เพราะเรารักเราชอบ แต่ว่าขอขายต้นเดิมไปก่อน แล้วก็ออมเงินเก็บออมเงินไปก่อน พอมีเงินแล้วเนี่ยก็เงินไปลงทุนเพิ่มขยายไปเรื่อยๆ แบบนั้นดีกว่านะฮะส่วนบอนสีที่เล็งไว้มีทั้งหมด 5 ต้นด้วยกันที่ชอบมากๆเลยเห็นรูปแล้วก็เขาโพสต์ขายแล้วเนี่ยอยากได้มากๆเคยไปเสนอราคาด้วย แต่ว่า สู้ราคาไม่ไหวเพราะคนที่เสนอจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะเราให้ราคาเท่านี้เราก็เลยคนที่ให้ราคาแพงสูงสุดก็เลยได้ไปนะครับก็จะมี 5 ต้นที่เล็งๆไว้อยู่ที่อยากจะได้นะครับแต่ยังไม่รีบนะฮะคือ ชะลอความต้องการออกไปก่อนชะลอความต้องการออกไปก่อนต้นแรกก็คือรักเอยรักเอยก็จะเป็นบอนที่เป็นขีดๆสีแดงๆอยู่ตรงกลางหน่อยนั่นก็สวยแล้วก็ชื่อเพราะนะครับบอนสีรักเอย2เทวาสุวรรณโอ้นี่ชอบมากเลย3เรนูนครโอ้นี่บอนในดวงใจตั้งแต่ต้นเลยและหายากมากๆนะครับ เพราะว่าชอบเพลงเรนูนครถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลัง <laughs> ชอบมาก เพลงเรนูนครนะฮะก็หาอยู่เหมือนกันแต่ว่ารู้จักกับหลวงพี่ท่านหนึ่งอยู่เดี๋ยวค่อยไปขอซื้อหรือขอแบ่งมานะครับเรนูนครจริงๆการจะซื้อบอนสีสักต้นเนี่ยไม่ใช่เราอยากได้เราเห็นปุ๊บเราซื้อเพราะว่าทุกวันนี้โจรเยอะมากๆแล้วมีการหลอกขายมีโจรโอนเงินไปก็ไม่ส่งมาอย่างเงี้ยเยอะมากๆเลยนะครับเห็นเพื่อนๆในกลุ่มโพสต์เตือนกันเลยว่าระวังคนนี้ระวังคนนี้ผมเองก็ต้องระวังเหมือนกันว่าบางทีเราอยากได้แต่ว่าเราต้องดูความเชื่อถือดูเพจดูหน้าเพจที่เขาโพสต์ขายดูคนที่เขาขายเป็นยังไงบ้างเงี้ยเราจะไม่ซื้อสุ่มสี่สุ่มห้าด้วยก็เลยว่า ชะลอออกไปก่อนเดี๋ยวก็ได้เองแหละถ้าเป็นของเราเนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้เองผมคิดอย่างนั้นก็เลยไม่ได้รีบไม่ได้เร่งอะไรนะครับตอนนี้ก็ขายบอนสีที่สวนเก็บเงินไปก่อน พอจังหวะเหมาะเจาะเนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยซื้อเข้าสวนมานะครับมีรักเอยเทวาสุวรรณเรนูนครแล้วก็รัตนรุ่งเรืองโอ้นี่ชอบมากเลย ราคายังแรงอยู่นะครับพวกนี้แล้วก็ มณีล้อมเพชรครับผมมณีล้อมเพชร ก็5ต้นที่เล็งๆไว้เดี๋ยวรอราคาลดอีกสักนิดนึงแล้วก็มีเงินทุนก็จะไปซื้อมาเพิ่มอยู่เหมือนกันส่วนถามว่าจะขยายโรงเรือนไหมก็คงไม่ครับคงเอาแค่นี้แหละ เราเลี้ยงด้วยความชอบดีกว่าสบายใจดีแล้วเรามีพื้นที่จำกัดพื้นที่ในการปลูกบอนสีเรามีแค่นี้ถ้าเราขยายก็ต้องลงทุนเพิ่มก็ใช้ทุนเยอะใช้ทุนเยอะมากๆเลยเอาแบบนี้แหละค่อยๆ ค่อยๆโตดีกว่าค่อยๆโตมี5ตู้ขายอาทิตย์ละ 5-10 ต้นแล้วก็แบ่งขายท่านที่ทักมาทางข้อความก็แบ่งขายไปบ้างแบบนั้นดีกว่าขายแบบราคากันเองให้กับ ท่านที่ติดตามอะไรเงี้ยดีกว่านะครับแบบนั้นรู้สึกสบายใจมากกว่า <laughs> นะก็อยู่แบบนี้แหละครับก็แก๊กก็ปลูกบอนสีแล้วก็ขายต้นบอนสีมาได้เงินเอาเงินมาหมุนเวียนซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนผ้ายางทำโครงอะไรต่างๆแล้วก็บางครั้งก็ต้องโอ้เยอะเหมือนกันมันเป็นเงินหมุนในระบบการเกษตรนี่แหละเศรษฐศาสตร์เกษตรเรานี่แหละเป็นเงินหมุนนะครับมารดน้ำต้นไม้บีบีก็ตามมานั่งเฝ้าตลอดนั่งเฝ้าไม่ยอมห่างเลยนะฮะเป็นหมาที่ติดเจ้าของแล้วก็รักเจ้าของมากๆเลยบีบีแล้วมีคนบอกว่าทำไมนิ่งจังปกติบีเกิลจะซนแต่นี่คือเป็นหมาที่นิ่งสุภาพเรียบร้อยกินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็บอกสอนได้ง่ายไม่น่าเชื่อเลยว่าเราเลี้ยงหมาเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกมีอะไรบางอย่างที่คล้ายๆมนุษย์เลยบอกง่ายดูแป๊บเดียวก็เงียบเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียเป็นแนวความคิดให้ทุกท่านนะครับที่ว่าจะทำอะไรยังไงบางทีเรา ต้องรอบคอบนิดหน่อยเพราะว่าทุกวันนี้ก็เงินมันภาวะเศรษฐกิจเงินเฟ้ออะไรหลายๆอย่างการใช้เงินแต่ละอย่าง ก็ดูสภาพเศรษฐกิจของเราด้วยเหมือนกันนะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ